ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมหาเฮงพาม่วนเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผม แม่สมพรเพิ่นคิดฮอดปู่โทรหาปู่เนาะครับเนาะ อ่า เว้ากันผ่าน โทรศัพท์ซุมื้อนี้ เนาะครับ ก็คือเว้นระยะห่าง ก็ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อเป็นกำลังแรงใจครับ มหาเฮง พาม่วนเนาะ แอดมินขอเตือนเด้อนิดนึงครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ก่อนสิเบิ่ง ให้หาสมุด กับปากกามาไว้พร้อมครับผม เบิ่งไปพร้อมจดไปนำครับ สำหรับแนวทางที่แอดมินหาฝากในคลิปนี้นะครับเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆนะครับเนาะแม่สมพรเพิ่นถามปู่ แล้วก็ ยาวครับผมคลิปคลิปนี้อาจจะยาวแน่ ก็เบิ่งให้มันจบครับเนาะสิได้ฮู้เรื่อง อ่าวิเคราะห์เอาเป็นแนวทางนะครับเด้อที่แอดมินหามาฝาก เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค อ่า ปู่เพิ่นคุยตัวใดเนี่ย จดไว้นะครับเด้อ เบิ่งคลิปแล้วก็คือสิเป็นผลสรุปพอดี เนาะครับเนาะเอาไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน จะพลาดเด็ดขาดครับสำหรับคลิปนี้ครับ
นี่ลูกบ่มีเงินใส่
ว่าว่ามีว่ากับชีวิตฉันตัว
อืม อืม
เอาอดเอาว่าเป็นบ่ มันใกล้แล้วนี่มันใกล้แล้วดิ มันใกล้แล้วดิ
มันใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
จ้า
ใกล้ที่ได้แล้วล่ะอดเอา พอเสียหายก็ดอกเอา น้ำได้ก็ไม่จะหายไม่จะหาย
อืม
เออจะเสียหายทั้งหนังว่าได้ร่ำโฉกจังไหนว่ามันอีนั่งหลายที่ร่ำโฉกฉันร่ำพัน เอ
<laughs>
อจังแม่นคักจังแม่นคักแต่ฟังหมอลำหน่อยจังแม่นคักเสียงหายว่าฉันเสียงหายว่าฉัน
เออ เออ
โอ้เพิ่นฟังลำแล้วไห้บ่ปู่
หายน้ำว่าฉัน
อืม
พอ
อืม
เออคนอะไรจะฟังหลาย
มันบ่ได้ไป
ฮะ
มันบ่ได้ไปมันคือทอดมันบ่ได้จับขาพอแขนพอเนี่ยนะ
เออเดี๋ยวพอไปจับหรอกไม่ยากหรอก
<laughs>
พอจับจะชักเด้อ จะชักเด้อห้ามพอจับเขา เออ ห้ามพอไปวายนะมาขึ้นมาจิทักทักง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 ักเขาที่ บอกเป็นท่าเลย
อืม
เออมันอยากมาท่าเนาะผู้ใดก็ได้ อยากมาหาพ่อกลับมาว่าได้ขี้ตมเต็ม
จ้า
เออคักไหนคักไหนคักไหน
อ่าพอมันยังบ่พอเฮ็ดในถนนนั่นน่ะ
เฮ็ดเขาเฮ็ดได้อยุติฝนตก
อืม
ฝนตกได้ไหมอ่ะอยู่บ้าน
ฮะบ่จักฝนตกบ่ เออ
เออ
อืม
มันสิอืดเงิน
เนี่ยโอ้โห
ท่านสิเฮ็ดมันสิอืด
เออ
เออมันมาอืดจากได้
โอ้ย
มันแตกมาเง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 าหูจักบ่แตกมาเงาเงาหูจักบ่
เงินหลายแท้เนาะ เงินหลาย โอ้ยแตกมายาวยาวว่าสั่นเงินหลายว่าสั่นว่า
บ่อืดบ่จ้า
อืม
อืม
เออเห็นปูรังแตกบ่คือได้บูชาไปแตกเงาเงาเงาดีว่ามันธรรมดาที่ของขังเนาะ
โอ้ยพอ
ของขัง
ลูกเหลืออีกร้อยก็องค์เด้อเอาแตกยาวๆให้เบิดซะนี่
มันเป็นยังคิดว่าหมดมันว่าพ่อหรอกเท่านั้นปัญหาเท่านั้น
เออ
บ่พอ
เออเลี้ยงหน่อยๆนึงเลี้ยงหน่อยๆนึง จากนั้นก็หมดจากนั้นก็หมดเออ
อืม
เอาหนักหรอกเออเขาเห็นว่าละทั้งหลังเขียนไว้เขาเห็นว่าล่ะ
ข้างหลังบ่ปู
เขาเขียนว่าไงล่ะพอ
เขาเขียนยกปูหลังแตก ปูฤาษีหลังแตก ทำพระยังนั่นน่ะเขาเขียนไว้เห็นบ่ข้างหลังเห็นบ่
อืม
เห็นเมืองข้างหลังบ่ปู
พระกันเบิ้งบ่ข้างหลังนั่นน่ะ
อืม
เมืองข้างหลัง
เขาจักหยังบ่ล่ะ
พอมัน พอมันเห็นแต่เลขแปดน่ะที
อืม
มันเห็นแต่แปดตัวเดียวโคโลอยู่หัน
เอาไงเขามาหูจักเขาชักยันไป
อืม
อืม
เออใช้มัน
อืม
โอ้มัน
ขังไว้ต้นหันใช้มันขังไว้นี่มันขังหูจักมันขังบ่
โอ้มันใส่มดถังไว้
เออเขาใช้มันขังไว้ เขาเขียนแกะทะลักคือแกะทะลักนี่แหละ
อืม
เขาเขียนคือแกะทะลักไป
เขาเขียนว่าจังไหนล่ะพอ
อะไรลายม่อนก่อนจะเฝ้า กำลังลายม่อนอยู่ หูจักลายม่อนบ่
โอ้โหพอ
กำลังลายม่อนอยู่ บอกดีว่าดีเนาะบอกดีว่าดีเนาะ บอกดีว่าดีเนาะ
เอาปัญหาถ้าพอเอาปัญหาพอ
หมายจะมาบอกกำลังสิว่าได้ม่อนอยู่ขยังมา
เอาตรงๆมันบ่ออก
ว่าไปข้อถีบข้อใหญ่นั่นของเขาระวังหกละ มาคักมาแน่ เอา
ระวังหก
เอาเหรียญไปกับระวังมันหกแล้วนะจักว่าคำว่าหกมันสิเฮีย รักษาไว้ดีๆเออระวังมันหก เออเหรียญก็ได้
พอหกหกระวังหกอยู่หน้าอยู่หลังหกพอแล้วน่ะระวังหกกันน่ะ
ว่าว่าว่าพื้นหกก็อยากไว้ทั้งหนาอยู่นั่นละเอา
โอ้ไว้พูดหกอยากไว้ทั้งหน้า
เอา เขาเขียนแกะทะลักไว้ เออให้บาโคตรไว้เขาเอิ้นบาโคตร มาหาเฮงว่าบาโคตรว่าจังสีดีเขาเอิ้นบาโคตร
โอ
อื้ม
ข้าวสั้นกับพ่อเอ้ย ลูกจัดไว้ถูกต้องแล้วสัน
เอาเว้ถือว่าถือกับว่าเอาพวกเราว่าที่หนึ่งเขาจังถือบอก
อืม
ถือว่าถือ
<laughs>
พอถือไป ถ้าทำกองฉลากเบิ้งพอว่าเอ้าเขาถือบอกมึงว่าที่หนึ่งเด้อตอนถึงน้องแรง ไป
พอ
ถึงน้องแรงแต่ยินว่า
ไปบอก ไปบอกวันที่หนึ่งมันจะเอาทันติพอ
เอาเขาถือบอกมึงนั่นผู้ใดถือว่าถือเอ้า นั่นละเขาถือบอกมึงนั่นละเอ้า
โอ้โห สมพรบ่ห้องไห้ละฮึกไปอีกติ
ว่ามันไม่ได้หายดอกไม่ได้ว่าถือได้หัวมาแต่ยังถือได้หัวว่าจริง
อืม
ทางพ่อกับทีแล้วจักน้อยนี่ละแต่ว่าจะได้คิดตรงไหนผู้ใดมาหาพ่อนั่นน่ะมาขอเงินพ่อมาทุกผู้ทุกคน
ครับผม
มาขอไปล้างรถ
อืม
มันไม่ได้คิดตรงมาทันว่าไปที่เขาไปที่เขาไปที่เขา
ว้าย
ได้แวะปันกันกันตัว
ไปล่างไปล่าง พอไปล่างคันไหนล่ะรถไปล่างคันไหน
ขั้นของพ่อนี่แหล้วร่างคักร่างแน่ ร่างคักร่างแน่
โอ้
ขี้ตรงติดยังว่าเอาออกไปขี้ตรงติด โอ
ไป้ล่างคันของพ่อนี่สิ
ขี้ตรง ร่างของพ่อนั่นละก้อนงูโอ้
อืม
ได้ร่างรถจังว่าป่าที่เขาร่างแล้วก็แดงจึงครึ่งนี่ล่ะ ร่างแล้วก็แดงจึงครึ่ง
โอ้ล่างแล้วแดงจึงกึงระวังหกนะติพ่อ
เอ อแต่ว่าเราว่ามันหกได้ล่ะน้ำมันถือหกใช้รถ มาคัดมาแน่มาคัดมาแน่เออ
<laughs>
น้ำมันถือหกใช้รถพอแล้วเออค่อยๆเทพอว่า
จ้ะ โอ้
ค่อยๆเทค่อยๆเท เออ ถือใช้ขันมาระวังมันหกเด้อพอว่า
ระวังหก
เออ
เอาพ่อ พ่อ เอาไอ้ไอ้หกเอาไว้หน้าไว้หลังละพ่อหกของพ่อน่ะ
หกก็ยังว่าเอาไว้ทั้งหน้าเอาไว้ทั้งหน้าเออ มันหกทั้งหน้าเด้มันหกทั้งหน้าได้น้ำ
โอ้
เวลาเขาเขาถือว่าว่ากับหกทั้งหน้าจากว่าหกทั้งหลังจังไหนผู้ใดที่ไปถือไว้ทั้งหลังว่าจะถือหก
มันหก
มันก็ไปจักท่านตัวอ๋อว่าเขาจักหนัง หกมันทั้งหน้ากันหนังมา
พอ หกหกหกอยู่ข้างหน้าแต่พอ
เออว่ะ กันนั่นละเออ
ไอ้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  พ่อไอ้ไอ้ท้าย ไอ้ท้ายมันหัวสักอยู่นั่นติพ่อแม่นบ่ท้ายมันหัวสักอยู่หั่นบ่ท้ายมันน่ะ
แต่ถึงแม้ถ้าตัวกันยังว่าระวังหกกันยังว่า มาถือหกใช้รถพอได้
เออ
เอาว่ะรถพอมาแห้งแดงงาม
เออ
เออร่างออกเลยดีร่างออกร่างออกร่างออก มันจะสีเห็นสีแดงแดงแม่นบ่ เขาจะสั่งว่าเห็นสีแดงดิ
แม่นแม่น ก็อ่าล่างล่างออกนี่เอาข้างหลังแม่นบ่พ่อล่างออกเอาข้างหลังแม่น
เออเอาข้างหลังนั่งละเอาข้างหลังนั่งละเอาข้างหลังนั่งละเอาร่างออกร่างออกออกเอาหลังละ
โอ้ ล่างออกออกออกอย่างเดียวเลยติพ่อออกออกอย่างเดียวเลย
เอา เอา เอาข้างล่างมาออกให้จังไหนมันที่เห็นมันไม่ได้ขีดตรงแต่ตัว มันก็ร่างออกแต่ตัวหูจักหนังบ่
เอ อ ฮู้จักอยู่พ่อฮู้จักแล้ว
เออ แต่ว่าจะเฮ็ดหกแล้วล่ะ จะเฮ็ดหกแล้วล่ะจะเฮ็ดหกแล้วล่ะ ไอ้เฮ็ดน้ำหกใช้แล้วล่ะคอยเช็ดเอา เออ
ค่อยๆแต่ว่าเอาข้างหลังแต่พ่อข้างหน้าพ่อแม่นแต่พ่อข้างหน้าพ่อแม่น
คอยเช็ดเอาคอยเช็ดเอา ข้างหลังค่ะตัวร่างข้างหลังค่ะตัวเอาไปร่างข้างหน้าจังได้
อ๋อ
เออ
ระวังหกประจันเออ
แต่เงินไปวันนี้แต่เงินไป ถ้ากับไม่ได้ขีดตม
ได้ยินแล้วพ่อ
มาว่าท่านใดไม่ได้ขีดตมไม่ได้ขีดตมมากับให้จ้าง ให้จ้างได้พอไปร่างเขาก็ได้เสียเงินได้ว่าท่านเขาว่า
พ่อ พ่อ
ไปร่างรถก็ได้เสียเงิน
พ่อพ่อให้สมพรไปล่างให้บ่ให้สมพรไปล่างให้บ่
เออ เออบ่ตั้งหนักบ่ตั้งหนักก็ร่างก็ได้แต่อีนั่นสำคัญมันเดียวไก่ มากกับสิได้รถเสียค่าร่างอีกละสิได้จ้างมาอีกละนะ ผู้ใดมากกับว่าพอรถไม่ได้ขีดตมว่าท่านว่าเออเอาขอเสียค่าไปร่างรถเพราะว่า
เออ
เอาเอาค่าไปร่างรถเอาไปผู้ละสามสิบเก้าบาทกับพ่อหลังมันหลายคนเพราะว่า
อืม
ร่างแล้วหรือดอกเออร่างแล้วหรือดอก
เออ
ร่างรถต้องต้องเอาไปร่างรถเอาผู้ใดมากับด้วยขีดตมมาเอา เอาไปร่างรถท้าเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย เออบอกเขาบอกเขาแล้วบอกเขาให้เขาเอาไปร่าง
เออ
มันไม่จะขีดตมเดี๋ยวด้วยมาเขามันเปลี่ยนเงินพอเพราะว่า
โอ้
เออมันเปลี่ยนเงินอยู่ดิ
เออ ล่างแล้วคือเอาตัวพอล่างแล้วเอาเข้ามามันก็เปื้อนอีกว่าต้องเอาออกไปดอก
ให้ให้ออกอยู่แล้ว ให้ออกไปอยู่ดิบ่ออกบ่ได้ตัว
เยอะ
เออมันก็ใช้ต้นเงินไปวัดนี่
อืม
เออบ่ออกจังไหนมันก็ต้องออกจากตัวเพื่อที่ย่างเอา เออ
จ้าจ้า
เออนั่งไปนั่งไปเทศบุญเพราะไก่ให้ให้ให้เอารถพ่อไปดิ นั่งไปเทศบุญเอารถพ่อออกดิ มันจังสิได้
เออ
ตั้งทันว่าได้มันบ่แดงตึ้งครึ่งฮะ
พอ พอ แม่หอมวางไหนหูบ่โอ้ยรถเราเราหวงหลายจะไปซื้อคันใหม่มาขี่จะคันดอกแล้วว่ะ
เอาเออไปชื่อรถไม่ปัญญา ไม่ปัญญาให้ไปชื่อให้ไปชื่อ เพราะว่าเงินดอก ให้ไปชื่อรถเอา
เอาเสียว่าเอาไว้ให้เราไปเฮ็ดบุญของเราอย่างเดียวซะบ่กล้าขี่ของเราดอกว่าซั่นว่าแล้วจมอยู่น่ะ
ว่าแพงอีหลีแล้วแพงอีหลีแล้วแพงอีหลีแล้วว่าให้ขี้เหล่นนะ ขี้ไปวัดเนาะ
เอาไว้
เอาอยากซื้อก็ซื้อสักตัว
แม่ เออ
ไปซื้อเอาสักตัว
ทีนี้เงิน พ่อพ่อก็ให้เงินแม่หอมในตีละเราจะได้ไปซื้อ
ไปยักที่ว่าหายไปยักที่ว่าหาย ไปยักที่ว่าหายหายดูหายดูหายดูอยากได้ก็ไปซื้อเอาเพราะว่าอยากได้ก็ไปซื้อเอา นั่นมันอยากว่าของเงินพอไปร่างรถเด้อเพราะว่า
ระวังหกบ่พ่อ
เอา
จ้า เพราะว่าระวังหกคือเก่าบ่
ก็เราร่างคือเก่านั่นแหละบ่เราร่างแค่จังได
อ้าวพ่อ
เออ
เล่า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 แล้วพูดแล้วทั้งฟ้าจะเอาแบบไหนพอทั้งฟ้าน่ะ
ฮะ อะไรทั้งผ้าอะไรทั้งผ้า
ทั้ง ทั้งฟ้า ระวังหลังทั้งฟ้าระวังหยัง
อ๋อจะมาถอดหลายอย่างทั้งผ้าค่ะที่เอา
เออ
เอา บักเสียงเอกนั่นเด้บักเสียงเอกนั่นเด้เอาต้นเงินมาถวายพ่อก็แล้วจะสิเฮ็ดเอาทันตัว
โอ
ถวายต้นเงิน้เอาก็ไว้เอาทันตัวก็เบิกเอาทันตัว
พ่อ
ว่าเห็นติเขาบอกอยู่
เอ พ่อเอาบ้านเลขที่สมพรบอกทั้งฟ้า
ทั้งผ้า เลขที่อีนางทองพร้อมเลขที่ออกคุณนี่โอ้จะมาถามพ่อว่าถือว่าออก จะมาถามพ่อว่าถือว่าออกเท่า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  บ้านเลขที่อีนางทองพร้อม คืออยู่
อืม
แม่นบ่ล่ะแม่นบ่พ่อบ้านเลขที่
คืออยู่ คืออยู่ คืออยู่
คืออยู่ติพ่อ
เออแต่ว่าวางหันเลขรถพ่อบอกกับว่าเอาวันนี้เลขบ้านแล้วแต่ที่เอาแล้วนอนทับเพื่อหันหลับ
คืออยู่
นอนหลับทับถิดเออแล้วแต่ที่นอน
โอ้ พอมันมันมันเป็นยังไงสามตัวโคโลเลยบอกคือมันมาแค่สอง
มันก็ถามมันว่าหาหาเอาหาเอาหาเอา หาใช้เอา
เอามันจะแบบ พอมันจะแบบเดียวก็รถสมพรจีมันจะแบบเดียวกันจี
คือการนั่นละคือการนั่นละ บางได้ที่กับคือกัน
คือกันกับรถสมพรน่ะ
บางได้ที่กับคือกันเออ บางได้ที่น่ะนอนรับทับทิศคือหันละเออ
อืม
โอ้
อืมคือหันละคือหัน
นอนหลับเนาะ
ได้อยุดับได้อยุดับ
จำร้อนก็ได้แต่พอ
ได้อยุดับเออ แต่ว่าถามพ่อว่าเออว่าได้หลายว่าพ่อแต่ของแล้วจะเสียเอาสักว่ามาถามพ่อจังไหนได้หน่อยได้หลาย จึงน้ำจากของเนาะ
เออ
เออมันเป็นทักท่านหูจักบ่
จ้าจ้าพอพอเดี๋ยวเดี๋ยว พอ
มันยังอีก
เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่กินข้าวกับพริกแมงดาแซ่บบ่ล่ะ
เขาท้าอยู่ เขาท้าอยู่
ขอทาอยู่
เขาท้าอยู่
แซ่บอยู่บ่
เขาเอาเขาเอาหนูมาให้กินนะมาแทบแท้หนู
ไม
เขาว่าหนูอบโอ่ง
่ เออหนู
พอว่าเคยแต่นิ่งโตบักในเลยที่กินที่
หนู
แซ่บอยู่ล่ะ
กิน มาแทบอยู่ดิ
แซ่บแซ่บอยู่บ่
แทบอยู่ดิ ที่กินที่กินขาโตกันยังไงเท่าไหร่
เออ เออ
บ้าเขาท้าดิปิ้งบ้าดำดิปิ้งบ้าดำไหม
โอ้ปิ้งก็ปิ้งบ่ดับเขาทา
เออเขาว่าอีนางว่าว่าหมูโอ้บ่แม่นหมูหนูหนูอบโอ่งเขาว่าออกไปใช้โอ่งไว้ว่าท่านเขาว่า
อ่ะ
เขาว่าจังทันเออพอได้กินแล้วล่ะแซ่บอยู่
เออ
เออ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ดิเคยกินวะ
เออ ก็อยากกินอยู่นั่นแหล้วจะไปหาพ่อได้บ่ลักไปได้บ่พ่อลักไปได้บ่
บ่ได้บ่ได้แล้วรักมาบ่ให้มาบ่ให้มามาบ่ได้มาบ่ได้
กระจอบไปยับคืนซะนะจอบไป
บ่บ่ให้ตอบบ่ให้ตอบเออ
บ่จอบ
เอาบ่มาบ่มา
ก็ขึ้นฮอดพ่อเนาะขึ้นฮอดอีหลีเด้นี่
คือฮอดอีหลีล่ะบ่แม่นอีเหล่นดอกหูจักโต หูจักโต
ขึ้นฮอด
ผู้ใดก็คือฮอดพ่อหมดโลกนั่นล่ะ ไอ้นั่นถือว่าคือฮอด
เออ
เอ้า จากนั้นก็เท่าดอกจากนั้นก็ท่าดอก โลกห้าจากนั้นก็ค่าดอก
ยังไงล่ะพ่อ
อย่าเขาที่เฮ็ด
พ่อ
พอที่เฮ็ดร้านจอดรถอยู่ไปหลายๆไปหลายๆลูกหลานที่มาหาพอหลายอยู่ดิ
พ่อ พ่อเดี๋ยวลูกจะหาบหาบเงินไปฝากเด้อ
โอ้โห
เออมันถือว่าหนักกว่าน้อง
เออ
ถือว่าหนักกว่าน้อง
หาบเงินไปฝากพ่อน่ะ
เออเขาว่าทางไหนนี่ว่าได้หาบน้ำเขาว่าแกใช้รถมาเรา
อืม
ว่าได้หาบหรอก
เออแกใส่รถ
เออ
ใส่รถคันไหนล่ะพ่อใส่รถคันไหนล่ะ
อืม
เออว่าไม่หลักขั้นไหนกับว่าไม่แต่ขั้นของพ่อน่ะแกได้ ขั้นของพ่อแกแกเงินแกขั้นไหนขั้นของอีนางสาวพ่อเออเช่าเช่าเช่าแกว่าได้แกว่าได้
โอ้
หันว่าของอีนก
เออแกว่า
ของอีนางนกแก้วกับกับคือคือเดี๋ยวนี้ของ
อืม
อืม
อีนางนกแก้วกับคือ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 ดีกะที่ได้กะที่ได้แก้ท้อยกันกับรถพ่อนั่นล่ะ
คือปู่ สาธุ
ได้แก้ท้อยกัน แก้ท้อยกัน
เอาของพ่อ ของของนางนกเกียบพ่อมันอยู่ทางหน้าพี่
แมนแมนแมนไปทางหน้านั่นล่ะ ที่ได้ที่ได้ที่ได้แก้ท้อยกัน
อยู่ทางหน้า
เออแต่ว่าของพ่อต้องออกก่อนดิของพ่อออกก่อนดิ
เออ โอ้ของพ่อออกก่อน
ออกก็ถัดตัว
แล้วแล้วของนกของนกเจี๊ยบออกที่หลังติพ่อ
เอาออกที่หลัง ของอีนางนกแก้วต้องต้องยกที่หลังพอของพ่ออยู่ข้างหน้า
เออ
ของพ่ออยู่ข้างหน้าเด้อ
โอ้ของพ่ออยู่ทางหน้า
เออแต่ว่ากะออกก้อนคือเก่านั่นแหละเอาออกก้อน ของพ่อมันจะเป็นชีวิตมงคลมันออกก้อนถัดตัว
เออพ่อของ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 พ่อเนี่ยมันอยู่คือสิบสี่บ่พ่อ
ว่าคือกันดีว่าคือกันดีว่าคือกันดี
เอ้า ของของพ่อมันคือสิบสี่หรือ
ว่าคือกันดอกว่าคือกัน
เอ
เดี๋ยวเขารับมองเดี๋ยวเขารับมองเดี๋ยวเขารับมอง
อ คนละมอง
ของอีนางนกแก้วนี่มันจังคือ ของอีนางนกแก้วมันจังคือกับที่ที่กับที่เก๋เดี๋ยวมังเดียวกันเด้อ
เออ จ้าโอ้ของนกเจี๊ยบแต่ว่าของนกเจี๊ยบอยู่ทางหน้าแต่พอ
ของนกแก้วไปไปดูทางหลังว่ะ ว่าหนังแต่ว่าฟัง
อยู่ทางหลัง
ดูทางหลังพอก็หนังมา พอออกก่อน
พอออกก่อน
เอาของพ่อออกก่อน แกเงินแกคำไม่สองขั้นนั่นแหละที่แกได้เออแกไปทักก่อน
พอ
ของอีนางสมพรไว้ที่หลังนะเฝ้าของอีนางสมพรว่าท่านของได้ละ
ของของพ่อ
อืม
ว่าได้แก
พอ
เอา
ของของของพ่อน่ะอยู่ทั้งหลังของนกเจี๊ยบอยู่ทั้งหน้าแต่พอ
อีหยังอีกว่ากับว่าเข้าใจกันยังว่าของพ่อออกก่อน ของอีนางนกแก้วอยู่ทางหลัง
ข้างหลัง
ทางหลังรถพอ แกน้ำกันว่าว่าว่า มันอยู่วังเดียวกัน้กับที่พี่กับที่เก๋มันอยู่วังเดียวกันตัวทางหน้าของอีนางนกเจี๊ยบเราได้ยินบ่
โอ ได้ยินได้ยินแล้วพอ
อืม
เข้าใจไหม จะถอดไรเด้อขั้นถอดจะได้หลายก็นั่น
เข้าใจเข้าใจแล้ว
มันสิคักสิแน่โอ้
พอ พอของของนางนกเจี๊ยบโตนามันสลับกันบ่พอ
บ่บอก บ่บอกเอาบอกได้เท่านั้น เอาบอกคิดเอาชัดว่า คิดเอาไปบ่
คิด
ก็ระวังหก
มันคิด
พ่อเขาว่าระวังหก แต่เงินว่าระวังหก เวลาเอาน้ำบักพร้าวไม่พ่อกินระวังมันหกแล้วพ่อก็ยังบอกตัวนั้นเอง
เราเรา เอาพอ อ่ะเอากินน้ำบักพร้าวก่อนใจเย็นๆพอ
แม่หนักมาแล้ว
กินน้ำบักพร้าวนะ
ว่าท่านกินนัก
เกิดเราขึ้นมาในมะพร้าว
เออว่าท่านกินนัก
กำลังไป
เออ
เออ
น้ำมะพร้าวไว้เร็ว
มันคือหกใช้เขีย
ที่หกไม่เชื่อ
เขียไม่เห็นว่าเขียไม่เขา
มาแล้วมาปูน้ำมะพร้าวแม่หนัก
เอา
เออพอ
มันคือเฮียใช้เขียพอดิ
พอ พอ พอพอบอกคนตัดเสือพอยังเลยนี่
น้ำมะพร้าวเนี่ย
บอกว่าจังไหน
ระวังหกน่ะก็บอกเขาเนี่ยสิ
ว่าเขาหูจักแล้วละ
น้ำมะพร้าวมาแล้วปูน้ำมะพร้าวโอ้
เออเขาหูจักแล้วเขาหูจักแล้ว
แม่หนักมามาแล้ว
เออ
โอ้เขาหูจักแล้วว่าระวังหกน่ะ
เออเขาก็ระวังอยู่นี่ล่ะเขาอยากถือเขียไหมเขาว่าระวังหกแล้วพอ เขียไหม
ระวังหก
เออมันคือหกใช้เขียดิพ่อกับท่านสมัยคือกันพ่อเขาว่าเป็นคือกันระวังหก
โอ้ย พอ
เขาว่าเขาว่ามันเฮียใช้เขียเขาได้ว่าเขาว่าไม่เขาว่าระวังหกเขาวางที่อืม
พอ ข้างหน้าข้างหน้าของนกเจี๊ยบนี่อยู่ก่อนสิบสี่สิบเจ็ดพอพอ
แม่แม่เยอะวังเดียวกันคักแน่เยอะวังเดียวกันคักแน่เออ
อยู่ห้องเดียวมันจะเป็นระวังหยังหกอยู่แล้ว
เออบอก บอกไปใช้มาใช้หลักก็วังเดียวกันนั่นแหละเขาจับไว้วังหันเออ
เอาพอแล้วแล้วมันจะไประวังหกเจ็ดอย่างก็มันหกอยู่แล้วน่ะ
แต่ระวังหกแล้วแต่ที่ว่าถัดตัว
พอพอแม่นระวังระวังแปดพอพอ
<laughs>
แต่เขาว่าให้ระวัง
อา
เขาเขาให้อยู่ห่างระยะห่างหกเมตรห้ามเกินแปดคน อ๋อจังหวัดฝึก
โอ้เขาโอ้ยเขาบอกให้ระวังแปดซ้ำเขาให้ระวังหกอย่างเดียว
แม่ถัดตัว ให้อยู่ระยะห่างกันหกเมตรก็ยังว่า หูจักบ่
เออ โอ้จักแต่ว่า
อันนี้เอามาจะให้มันหกเด้อ เออเออหกแล้วเนาะหกแล้วเนาะ
โงหกแล้วเนาะติ
หกแล้วเนาะหกแล้วเนาะหกแล้วเนาะ
ระวังหกปฏิ
หกแดงอยู่หลัก
<chuckles>
ว่าเป็นหนังหนักว่าอยากคุณตักเขียกระได เออ หัวจักปะ
บอกคนบอกคนคนคนที่ตัดเสือมาให้พ่อน่ะบอกเขาเนี่ยเด้อระวังหกน่ะ
อ๋อเขาได้ยินอยู่หลักเอาเขามาแล้วเขามาแล้วเขาเอาเขียมาให้พ่อแล้ว
เออ
ได้ใช้งามบ่
เขา
งามบ่
โอ้ยรอไปแล้วใส่ตัวไหนก็รอหมดละพ่อน่ะล่ะ
งามคักบ่ เดี๋ยวงามงามบ่ เดี๋ยวนับนับวะ
อ๋อต้องต้องใส่ข้อมือเห็นไหมเนี่ยมันจะจิตสวยข้อมือพอเนี่ย
ใช้แค่หนังบ่ได้ถือตำรวจจับ ถือว่าใช้จังไร
พ่อแม่ พ่อแม่ใส่ไอ้นี่น่ะใส่ท้องนี่น่ะมันสวยๆเนี่ยมันรอ
โอ้ ยพอเราว่ามันถือตำรวจจับเขาเอาใช้ขอ
อืม
พ่อแม่พ่อแม่
มือ บ่แม่นบ่ ฮะ
อืม
เออใส่ใส่ใส่ข้อห้องนี่อย่างน่ะข้อห้อง
พอ
เลดมัน
พอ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 ว่าแม่นผู้ต้องหาแหม
สี่
อืม
ว่าใช้ขอมือพอจังไหน
พ่อแม่พ่อแม่แบบนั้น
เออ
ใส่แบบที่ว่าเขารอรอใส่กันเนี่ยใส่แบบสมพรเนี่ยเนี่ย
ใช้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 
เลดเลด
เนี่ย ใส่แบบเนี่ย
เออ ใช้กำแขน
เออแต่ว่ามันเป็นแบบของพ่อซ้าย
ใช้กำแขน เออใช้กำแขนก็ได้กำแขนเขาเอิ้นกำแขน
นั่นแหละมันจังรอขึ้นอีก
เออแต่นี่ก็รอพ่อแห้งแล้วล่ะเอาละ รอแล้วรอแล้วอืม
เอาละ เออ
ได้แล้วล่ะ
ขึ้นฮอด
หูจักไป
พอ พอขึ้นฮอดลูกพอละ
แห่ต้นเงินต้นคำ แห่เงินแห่เข้าเขาวัดเขาว่าเอารถพ่อน่ะแก้ไป
ขึ้นฮอดลูกพอ
เอารถพ่อแก้ไป
จ้าจ้า
อีนั่งนกแก้วก็เอาไว้ทั้งหลัง อีนั่งนกแก้วขี่ทั้งหลังหลัง ได้เยอะดอกได้เยอะดอกเอา ให้จังไหนก็ได้ให้จังไหนก็ได้เออ ได้ไปกินไปทานรถพ่อมาถือว่าให้ออกก็ได้ออกคือเก่านั่นละ ได้ออกไปคือเก่าตื่นมาได้ก็ได้ออกไปเออแห่ตรงเงินตรงข้ามทันที
จ้า จ้า ค่ะ
เอาเท่านั้นนะและชอหลาย หมูจักปะ
แต่ยังบ่ พอยังบ่เข้าใจอยู่น่ะโอ้ย
แล้วจะที่เข้าใจเออแล้วจะที่เข้าใจ ว่าเข้าใจกัน
คือโง่แท้เฮ้อสมพร
ว่าเข้าใจกันตามแต่ ว่าเข้าใจกันตามแต่เออ
เออ เอาพอเอาเอาเอารถเอารถนกเจี๊ยบเนาะข้างหน้าเอาไว้หมองสิบสี่แล้วพอเนาะ
เออเท่านั้นนะเข้าใจไปกัน แต่ยังว่าอยู่มองเดียวกันมองเดียวกันถ้าที่ทอยังกระรอกกระเดีย
เออ ข้างหน้าของนกเจี๊ยบ
เออ
แล้วของพ่อล่ะ
ข้างหลังของนกเจี๊ยบ
ว่า ของพ่อน่ะมันออกอยู่แล้วรถมันออกข้างหน้าอยู่แล้วเขายังมาอยู่ดี มันออกอยู่แล้ว
มันออกทั้งหน้าหรือข้างหลังล่ะพ่อของพ่อน่ะ
รถมันออกข้างหน้าจากบอกมันออกก้อนเขา มันออกก้อนเขา
โทรหาสาว
เบ้า
มันออกก่อนเขา
เออ หูจักบ่
โอ้พอ
ที่ออกก้อนโม่นั่นน่ะที่ออกก้อนโม่นั่นน่ะ
ข้างหน้ามันก็ออกแล้วหก
แดง แดงจะครึ่งแดงจะเครื่องไป
ข้างบนมันออกที่หลัง
เขาจะที่เดียวเห็น
อืม
งามมาแล้วก็พักกันมาล่างออก
รางวัลที่หนึ่งมันออกที่หลัง
มาล่างขี้ตมออกอยู่นั่งท้ายมันน่ะล่างออก
ถ้าน้องเคลียร์ที่หลังอะเด้
โอ
เขาจะไม่เลี้ยวเห็น้จะมือหลาย
ก็ฉลาดอยู่ปะ
เออ
จ้า
เห็นว่า
จ้าจ้าพอจ้า
สิมาล่างช่วยเขาว่ะ ว่าดังมาดอกว่าอยากเสียสามสิบเก้าบาท ว่าดังมาล่างหรอก เอาเท่านั้นนะเอาเท่านั้นนะ เออ
ระวังหกอีกคือเก่าบ่พอ
พิจารณา
เขาระวังคือเก่าน่ะตัวว่าระวังให้จังไหนแต่ยังบอกเลยเขายัง
ดัง
จ้า
บอกเลยเออ
จ้า จ้าพอ
เอาเรื่องนี้ไม่แห้ง
จ้า
ไม่โชคไม่ลาบไม่โชคไม่หมาน
จ้าพอ โอ้ยลูกก็อยากได้เงินพอน่ะล่ะลูกก็น่ะจนหลายเด้อพอเด้อขอเด้
เดี๋ยวเสียหายรับเดี๋ยวเสียหายรับเดี๋ยวเสียหายเอาเอาเอาจังเอาจังเอาจังเอาเอา
อ จ้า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 
เรื่องนี้
จ้า
โอ้
ไม่แห้ง
โอ้
ว่าจังไหน
เงินเอฟซีจ้ะ
เออเอามาเงิน เอฟ ที เอฟ ที
ของเลยก็ได้ตุ๊กแตงโม
เอาตั้ง
ไก่ เอฟ ที ไก่ เอฟ ที เพราะเขาได้กินได้ แต่ว่าบ่มักอันไหนล่ะ ไก่ เอฟ ที อันนี้อีหยังก็ เอฟ ที
แตงโม
ของของอีนางแตงโม แตงโมลูกโตบ่เด้อ อย่างนี้ว่าได้โตบ่เด้อดอกเน่าเหมือน มาคักมาแน่มาคักมาแน่ อันนี้ไม่ได้ชื่อพร้อม ไม่ได้ชื่อพร้อมเดี๋ยวพอสิสวดให้นะลูกเด้อ อ้าวหายไม่ถกไม่หลับไม่ถกไม่หวานนะลูกเด้อ หายตู้เย็นไปทุกหายเงินไหลน่องหายท่องไหลมา หายกิจการงานหายเริ่มก้าวหน้านะลูกเด้อ เอาห้างไม่ดีใจเอาเอาเอาคือว่ากินว่าท่านนั่น พอรับแล้วล่ะพอรับแล้วล่ะพอรับแล้วล่ะอืมได้คือกันอีนั่งทับข้อนก็ได้คือกัน อย่านอนหลับทับทิศ
อืม
อีนั่งทับข้อนอย่านอนหลับทับทิศ
จ้า
จำไว้อย่านอนหลับทับทิศ มีคิดไปใช่
ค่ะ
เออจะไปนอนเต็งไปหัน แต่ของไม่คิดกับไปใช่สักตัวไปใช่คิด ให้มันถูกต้อง ใช่ให้มันถูกต้อง
ไม่ใช่สิ พอมันมันมันใช่สิบสามโตหรือแค่สองโตละพอ
แล้วแต่ที่เฮ็ด
<laughs>
แล้วแต่ที่เคลียร์ออก บ่บอกหลักที่ข้านเบ้า
โอ้มันมัน มันมีเคี้ยวมันเคี้ยวออกตัวนึงสิพอ
แล้วแต่ที่เคลียร์กันนะมา
โอ้ แล้วแต่ที่เคลียร์
เอาคันเคลียร์บ่ได้กะคันเคลียร์บ่ได้กะให้ให้บักอันนั้นน่ะเคลียร์ช่อยอ่ะ
ใช่ พอ
บักคุณทึ่งอยู่หั่น รู้จักบักคุณทึ่งบ่ เคลียร์ออกบ่ได้ หึบักคุณทึ่งเด้อ
พอมันมันเคลียร์ตัวหน้าหรือตัวหลังละออกอะพอ
อ๋ออย่างนั้น
เคลียร์ตัวไหนออก
เอ้ย เราทั้งหน้ากับว่าได้เคลียร์ เราทั้งกลางกับว่าได้เคลียร์ เราทั้งหลัง มันคือทับกันอยู่ล่ะ
โอ้มัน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 สับซื่อๆบ่มีปัญหาบ่เอ้ย
นั่นแหละครับเออเคลียร์มาทั้งหน้าเคลียร์มาไว้ทั้งหลังแต่ว่าปึกอ๋อว่าเท่าไรฮะปึกไปหน้าเออ
โอ้ พอพอเข้าใจเข้าใจแล้วพอเข้าใจแล้ว
เออเท่านั้นละ
แต่ว่าเคลียร์
จะทอหลายมันถึงได้หลายโตที่เคลียร์มาอีก
เคลียร์ พอ
เออถ้าขั้นเคลียร์มาอีกทั้งได้หลายก็เท่านี้ มันที่เคลียร์ผิดดิเออ
อืม จ้า
อ่างอ่างเดี๋ยวเด็กไม่แห้ง ไม่ชอบไม่รักไม่ชอบไม่หมาน
ค่ะค่ะพอ
เออ
ค่ะ
อ่างเฝ้าให้เขาบูชา เขาบูรังแตก
อื้อหือ
บ่บ่บ่มีไผ
บูชาไปแตกเงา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 อดเอาสักตัว
เงียบ
มาใจห้อนแท้
เงียบเจี๊ยบเลยยังว่าฝนตกเงียบเจี๊ยบเลยนี่
เนี่ยก็เขาพานอนอยู่เขาบอกท่านตื่นเขาจักบ่
ค่ะ
เขานั่นละเอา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 